นะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bank CGF7 นะครับผมมาวันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกม Roblox Map of Fruit นะครับผมมาก็อย่างในคลิปนี้นะผมก็จะมาทำโยรุขาวดำกันนะครับผมซึ่งโยรุขาวดำนั้นก็คือโยรุที่เป็นดาบของมีฮอคนะครับผม นี่เลยนี่นะครับก็ดาบโยรุก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งอย่างในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำดาบโยรุขาวดำกันนะครับซึ่งมันก็มีอยู่จริงนะ ซึ่งมันมานานแล้วนะครับคือเงื่อนไขนะครับ
รู้ของมัน
คือเราเนี่ยนะครับจะต้องมี Fist of Darkness นะครับผมทั้งหมด 2 อันนะครับ ก็คืออย่างเช่นใช่ไหมครับผม อย่างเช่นนะครับ ก็คือเพื่อนผมนะปลาทองนะครับผมเขาไปตีเจ้าทะเลมาจนได้นะครับผม ซึ่งถือว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะโชคดีจัดๆเลยนะครับผม
ดวงดีจัดอะบอกเลย
นี่นะครับเขาไปตีเจ้าทะเลมาจนกระทั่ง drop แล้วผมก็ drop ด้วยนะครับผม เงื่อนไขที่เราจะต้องทำนะครับ นั่นก็คือเราเนี่ยจะต้องจำเป็นที่จะต้องอีโวเผ่าให้ครบนะครับ ก็จะเป็นเผ่ากระต่ายนะครับ หรือว่าเผ่ามิ้งนั่นแหละครับผม เผ่ามิ้งกับเผ่าเงือกนะครับผม แล้วก็เผ่ามนุษย์ แล้วก็เผ่าสกายเฟียนะครับผม ให้เราอีโวแบบนี้นะครับผม ถ้าอีโวครบเป็นขั้น3เรียบร้อยเนี่ยก็เราจะสามารถ เอาทำโยรุขาวดำได้นะครับผม แต่ว่าเงื่อนไขนี้จะยากหน่อยครับผม คือผมเนี่ยกับปลาทองแล้วก็น้องนะครับผม ใช้เวลา on เซิร์ฟถึง 8 ชั่วโมงเลยครับผม ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผม
10 กว่าชั่วโมง
ซึ่งอย่างแรกเลยครับ คือ ปลาทอง เดี๋ยวเราจะให้นายเสียบนะครับ
ว่า
คือเงื่อนไขเนี่ยเราจะต้องเอากุญแจนะครับ มาทำการเสียบทำการ spawn นะครับผม spawn หนวดดำออกมา แต่มา คือเมื่อ เราให้เพื่อนคนนั้นเนี่ยอย่างเช่นนะครับปลาทองนะครับ มี Fist of Darkness 1อัน แล้วผมเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือให้เรานะครับมาส่งเพื่อนที่เกาะนี้นะครับผม โอเคมา เดี๋ยวเราก็จะไปเกาะซอมบี้กันนะครับผม เกาะซอมบี้เนี่ยแหละครับผมที่เราจะได้ ดาบโยรุขาวนั่นเองนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวเราก็จะไปที่เกาะซอมบี้กันนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงเกาะซอมบี้แล้วนะครับผม นี่เลย เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งสัญญาณให้ปลาทองนะครับทำการเรียกบอสหนวดดำนะครับผม ซึ่งเมื่อเขาเรียกบอสหนวดดำออกมาแล้วเนี่ย คือฟ้าของโลก2เนี่ยก็จะเป็นสีดำใช่ไหมล่ะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าคุณมี Fist of Darkness นะครับ แล้ว Evo เผ่าครบเนี่ย ก็จะสามารถปลดล็อกเอาโยรุขาวได้เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ปลาทองนะครับทำการเสก หนวดดำเลยฮะนะครับผม
ใส่เลยนะ
โอเค เสกเลยเพื่อน
เดี๋ยวอีนัง
สังเกตนะครับ
เสกแล้ว
เนี่ยนะครับผม เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเขาเสกนะครับ ฟ้าของโลก2ก็จะมืดนะครับผม อันนี้น่าจะบั๊กแล้วครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอา
ทำไมเราสว่างจังวะ
Fist of Darkness นะครับ กดปุ่มนะครับผม แล้วผมก็จะได้โยรุขาวดำมานะครับผม ดูนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้โยรุขาวดำแล้ว
เลเวล
อันนี้ต้องเปิดฮาคิก่อนนะครับผมถึงจะเห็นโยรุขาวนะครับ
ยืน
โอเคมา เดี๋ยวผมก็จะกลับไป ตีหนวดดำนะครับผม โอเคนะครับก็คลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับไปครับผม